กองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ต ขอเชิญชวนประชาชนทั่วไป เข้ารับการฉีดวัคซีนโรคหัดเยอรมัน และวัคซีนบาดทะยัก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ต พร้อมให้บริการวัคซีนโรคหัดและหัดเยอรมัน รวมไปถึงวัคซีนโรคบาดทะยัก โดยโรคหัดเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ เด็กจะได้รับวัคซีนเมื่ออายุ เก้า เดือน และ สอง ขวบ หก เดือน ในผู้ใหญ่ที่ยังไม่เคยป่วยเป็นโรคหัดและหัดเยอรมันมาก่อน รวมถึงผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีน หรือได้รับไม่ครบ สอง ครั้ง ควรได้รับวัคซีนรวมอย่างน้อย หนึ่ง ครั้ง คุณสมบัติผู้ที่สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนโรคหัดสำหรับประชาชนทั่วไป อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปี ถึง สี่สิบ ปี ไม่อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์ ไม่มีประวัติแพ้ไข่ขาว ในส่วนของการบริการวัคซีนบาดทะยัก คุณสมบัติเป็นบุคลากรในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครภูเก็ต และประชาชนทั่วไปที่อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ต และมีอายุ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี และ หกสิบ ปี สามารถเข้ารับวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยัก รวมถึงวัคซีนโรคหัดและหัดเยอรมัน ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกา ณ ศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลนครภูเก็ต ถนนถลาง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางนาตยา อักษรเพียรค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ งานป้องกันและควบคุมโรค กองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ตค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาแนะนำบริการนะคะ ว่าวันนี้เราทางกองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ตนะคะ ก็ได้จัดให้บริการฉีดวัคซีนนะคะ เป็นคลินิกพิเศษนะคะ ในช่วงเวลาบ่ายนะคะ ซึ่งจะมีวัคซีนที่ให้บริการสองชนิดค่ะ วัคซีนแรกนะคะ ก็คือวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักค่ะ ก็จะให้บริการในผู้ที่มีอายุ ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ค่ะ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี อย่างนี้นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยปกติเราจะมีให้บริการในทุกวันจันทร์นะคะ ในทุกคลินิกเช้าของวันจันทร์นะคะ เอ่อ เนื่องจากว่าวัคซีนเนี่ยจะเป็นแบบขวดหนึ่งใช้ได้หลายท่านนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นวันที่แบบเปิดวัคซีนครั้งหนึ่งแล้วใช้ได้คุ้มค่านะคะ สำหรับในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงจัดรณรงค์นะคะ ก็เปิดเป็นคลินิกพิเศษในช่วงบ่ายค่ะ ซึ่งก็จะ เอ่อ มีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนทั่วไปค่ะ และก็ เอ่ เจ้าหน้าที่ในสังกัดเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ ก็จะมีการแจ้งข่าวไปนะคะ แล้วก็รณรงค์ให้มาได้รับวัคซีนกัน ส่วนอีกหนึ่งวัคซีนค่ะ ก็คือวัคซีนป้องกันโรคหัดและหัดเยอรมันนะคะ อันนี้ก็คือในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ถือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เกิดการระบาดของโรคหัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นให้ให้ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้รณรงค์ฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายโรคหัดและหัดเยอรมัน ก็คือผู้ที่มีอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีทุกคนนะคะอ่ะทำไมถึงให้บริการแค่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ เพราะว่าผู้ที่มีอายุ ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยจะเป็นวัยเด็กที่ที่ได้รับวัคซีนครอบคลุมเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะมีการติดตามวัคซีนมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ รวมถึงที่โรงเรียนจะจัดบริการให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ และในกลุ่มที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่เอ่อในในช่วงวัยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีการระบาดมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติกันเป็นส่วนใหญ่แล้วค่ะ ค่ะ
สำหรับวัคซีนตอนนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ค่ะ ก็เป็นการจัดรณรงค์นะคะ ซึ่งเป็นนโยนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็เป็นการบริการฟรีค่ะ